สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ มีน้ำเต้าหู้มานำเสนอค่ะ เป็นน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ น้ำเต้าหู้ร้อนๆ มากับเครื่องแน่นๆ แล้วก็มีเป็น ซาลาเปาทอดนะคะวันนี้ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็น สังขยาไว้จิ้ม น้ำเต้าหู้สองถุง แล้วก็ สังขยาหนึ่งถุงกับ ซาลาเปาทอด นี่ดูความน่ากินใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวดูข้างในนะคะ นี่ เป็นซาลาเปาทอด นี่แล้วก็เราก็จะ จิ้มกับสังขยา เรามาเอาสังขยาเทใส่ถ้วยกัน นี่ นี่นี่คือสังขยา มาดูน้ำเต้าหู้ เอาน้ำเต้าหู้เทใส่ถ้วยใส่ชามกันค่ะ หรือจะใส่แก้วแล้วแต่ถนัดนะคะ แต่ใส่ชามแบบนี้ก็ ตักกินเครื่องเขาสะดวกดีค่ะ ใส่ถุงเสร็จแล้วก็ เทใส่ชามใส่ถ้วยกันค่ะ เครื่องแน่นมากนี่ค่ะ ให้เครื่องมาเยอะๆอย่างนี้เลย ว่าในน้ำเต้าหู้มีเครื่องอะไรบ้างที่เห็นอยู่สีดำๆนี่ก็เป็นเฉาก๊วยนะคะ มีเฉาก๊วย มีเม็ดแมงลัก แล้วก็ลูก เดือย มีอะไรอีก ก็ประมาณนี้ค่ะ น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ มาค่ะ อร่อยด้วยกัน นี่เดี๋ยวมาลองจิ้ม ซาลาเปาทอดกับ เนี่ยค่ะ เป็นสังขยา อืม ค่ะก็ จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ดูความชุ่มฉ่ำน่ากินค่ะ